อยู่ประเทศไทยไม่จำเป็นต้องอยู่ในเมือง อยู่ในห้าง อยู่ต่างจังหวัด อยู่กับต้นไม้ก็สามารถเลี้ยงดูครอบครัวได้ สวัสดีและสบายดีทางพ่อแม่พี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทย มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันอีกแล้วพี่น้องกับช่องแรงงานลาว Channel ถือว่ามื้อนี้บ่าวยอดจะมีเรื่องราวจากประสบการณ์ของบ่าวยอดเองเนาะมาเล่าสู่พี่สู่น้องฟัง นั่นก็คือการใช้ชีวิตเนาะที่บ่าวยอดก็ใช้ชีวิตอยู่ในลาวเนาะ อยู่ประเทศลาวมาก่อน คือแบบว่าใช้ชีวิตหลายปีเนาะเกือบถือว่า ยี่สิบ ปีพู้นล่ะ อาศัยอยู่ในลาวเนาะ ตอนยังบ่ทันได้มาทำงานในประเทศไทย เฮาก็อยู่กินเนาะธรรมดาเนาะ บ่มีรายได้ ไปไร่ไปสวนแต่ละมื้อ แต่พอเฮามาประเทศไทยเนาะ เฮาก็ใช้ชีวิตแบบเดียวกัน ตื่นขึ้นมาอยู่สวน ทำงาน แต่สิ่งที่แตกต่าง สิ่งที่แตกต่าง คือรายได้เนาะ เฮาเฮ็ดแบบเดียวกันเนาะ มื้อนี้ไปสวนขี้ไก่เนาะ อยู่เล้านั้นเด้อเนาะ แล้วก็ไปขึ้นขี้ไก่มาเทเนาะ หรือว่าไปหาซื้อแกลบเนาะ หรือว่าซื้อฝุ่นมาใส่ คล้ายๆกันเลยในการใช้ชีวิตแบบบ้านเฮาพี่น้อง การอยู่การกินเนาะ แต่สิ่งที่แตกต่าง นั่นก็คือเว้าเรื่องรายได้เนาะ นี่แหละเฮาบ่าวยอดก็คิดเห็นว่า เออ บ่จำเป็นต้องอยู่ในเมือง บ่ต้องบ่จำเป็นต้องแบบว่าอยู่บ่อนเจริญห้างใหญ่ๆเนาะ คนไทยเพิ่นเฮ็ดให้บ่าวยอดรู้ว่า เออ การที่เราจะมีเงินใช้ การที่เราจะมีเงินเก็บ อยู่ไสก็ได้พี่น้อง อยู่ไสก็ได้ มันขึ้นกับแบบว่าไหวพริบและสติปัญญาเนาะ ซึ่งบ่าวยอดได้มาอยู่ในสวนเนาะ สวนที่จังหวัดระยอง เห็นบ่พี่น้อง มีความอุดมสมบูรณ์ มีความงามเนาะ นี่ก็คือสวนมังคุดเนาะที่บ่าวยอดอยู่ บ่าวยอดก็แบบว่า การได้มาอยู่แบบนี้ ได้มาอาศัยแบบนี้ มันเฮ็ดให้เรารู้หลายอย่างเนาะ มันเฮ็ดให้เรารู้รู้หลายอย่าง อยู่บ้านนอก คำว่าบ้านนอก บ่าวยอดก็คิดว่าเออมันสิมีหยังบ้านนอกเนาะ แต่พอเราได้มาอาศัยอยู่ในประเทศไทย มาได้ความรู้จากประเทศไทยในการเฮ็ดสวนแบบซี้เนาะ บ่จำเป็นต้องอยู่ในเมืองเลยพี่น้อง บ่จำเป็นต้องอยู่ในเมืองเลย ถ้าเฮามาเจอความคิดดีๆ สิ่งดีๆ อยู่ในประเทศไทยนี่แม่น สามารถเก็บเกี่ยวความรู้ไปพัฒนาต่ออยู่บ้านเราได้สบายเลยเนาะ สบายเลย ถือว่า รายได้นี่ค่อนข้างดีในการทำเกษตรอยู่ทางประเทศไทยเนาะ ซึ่งบ่าวยอดก็เป็นคนหนึ่งที่แบบว่ามักฮักในการทำเกษตรเนาะ ซึ่งได้เห็น ได้ได้ทำสิ่งที่คนไทยเฮ็ดเนาะ มันก็บ่ได้หวือหวาบ่ได้ว้าว แต่ว่ามันตอบโจทย์เนาะ ตอบโจทย์สำหรับคนแบบว่าบ้านเฮาเนาะ ถ้าหากเพิ่นได้มาศึกษาอยู่ทางประเทศไทยอีหลีนะ เพิ่นจะแบบว่าเข้าใจได้เลยว่า เออ การทำสวนหรือว่าการทำแบบนี้ก็บ่ได้ยากอย่างที่คิดเด้เนาะ แต่ว่าเฮาเฮากลับไปเบิ่งหรือว่าเฮากลับไปมองบ้านเฮาก็แบบว่า มันยังบ่ได้มีแบบนี้หลายเนาะ อันนี้แบบว่าพวกปลูกต้นไม้ การเกษตร หรือว่าปลูกต้นไม้แบบที่มัน มันยังบ่ค่อยที่จะเข้าเลิกเข้าถึงเนาะ เพราะว่ามันบ่มีโครงการที่จะเข้าไปถึง มันก็เลยแบบว่า เออ คนลาวมันยังเฮ็ดแบบเดิมๆเนาะ แต่ว่าพอเฮามาอยู่ฝั่งไทยแล้วก็ โอ้ แนวคิดของเพิ่นเนาะ ถึงอาจจะอยู่บ้านนอกก็จริงเนาะ แต่เว้าเรื่องการศึกษา เว้าเรื่องความรู้นี่มันก็ค่อนข้างที่จะแตกต่างกันหลายเนาะ มันเฮ็ดให้แบบว่าเฮ็ดหยังก็มันก็ได้เงินไปเบิดหั้นน่ะพี่น้องเนาะ บ่ว่าจะเป็นอยู่บ้านนอกหรือว่าในเมือง อยู่ประเทศไทยนี่มันได้เงินหมด ถือว่าบ่ยอดก็เป็นคนหนึ่งที่แบบว่า ซึ้งและก็แบบว่าประทับใจในการมาทำงานที่เมืองไทยเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้เนาะบ่ยอดก็สิบ่ได้เว้ายาวก็เว้าสั้นๆเนาะ สำหรับผู้ใดเข้าเบิ่งแล้วก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ช่องใหม่บ่ยอดแหน่เนาะ สำหรับมื้อนี้สิขอกล่าวคำว่าสำบายดี